นานมาแล้วในสมัยพุทธกาล นายสุมนมาลาการเป็นชาวเมืองราชคฤห์ เขามีหน้าที่นำดอกมะลิวันละ8 ทนานไปถวายพระเจ้าพิมพิสารแต่เช้าตรู่ทุกวัน นายสุมนมาลาการเก็บดอกมะลิตามบัญชาทุกเช้าตรู่ทุกวัน เพื่อแลกกับทรัพย์วันละ8 กหาปณะ เช้าวันหนึ่ง ขณะที่นายสุมนมาลาการกำลังประกอบกิจวัตรประจำวันตามปกติ และกำลังถือดอกไม้เข้าประตูเมือง ทันใดนั้นเองได้ปรากฏกายพระพุทธเจ้าเสด็จออกบิณฑบาตพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ทรงเปล่งพระรัศมีด้วยพุทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ ด้วยแสงแห่งศรัทธา นายสุมนมาลาการได้สังเกตเห็นพันนรังสีฉายประกายรอบๆพระวรกาย จึงเกิดความเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างยิ่ง นายสุมนมาลาการจึงคิดหาสิ่งที่จะนำมาบูชาองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เราจักบูชาพระพุทธเจ้าด้วยอะไรดีหนอ เมื่อคิดหาสิ่งใดไม่พบ จึงได้ตัดสินใจถวายดอกไม้ที่จะนำไปถวายพระราชา พร้อมกันนั้นก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า เอาเถอะ เมื่อพระราชาไม่ได้รับดอกไม้ จะทรงฆ่าเราหรือขับไล่ออกจากเมืองก็ตาม พระราชาทรงประทานทรัพย์เพียงพอแก่การเลี้ยงชีพเท่านั้น ส่วนการบูชาพระพุทธเจ้าเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่เราหาประมาณมิได้ทีเดียว นายสุมนมาลาการได้ถวายดอกไม้บูชาพระพุทธเจ้าไปทั้ง8 ทนาน ดอกไม้เหล่านั้นได้เป็นซุ้มติดตามเสด็จพระพุทธองค์ไปทุกหนทุกแห่ง ชาวเมืองต่างแตกตื่นกันออกมาดูและถวายทานกันทุกทั่วหน้า พระพุทธองค์เพื่อจะทรงทำคุณความดีของนายสุมนมาลาการให้เป็นที่ปรากฏไปทั่วเมืองราชคฤห์ก็ได้เสด็จไปทั่วทุกมุมเมือง ส่วนนายมาลาการได้มีความปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ตามเสด็จไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ถือกระเช้าเปล่าเดินกลับบ้านไปด้วยสีหน้าอันเอิบอิ่ม เมื่อถึงบ้าน นายสุมนมาลาการได้เล่าเรื่องที่ตนได้นำดอกไม้บูชาพระพุทธเจ้าให้ภรรยาฟัง ภรรยาของเขาเป็นหญิงไม่ดีไม่มีศรัทธา และกลับด่าว่าเขาจักนำความพินาศมาให้ตระกูล จึงรีบนำความเข้ากราบทูลพระราชา และทูลความที่ตนไม่เห็นดีเห็นงามด้วย ฝ่ายพระเจ้าพิมพิสารเป็นอริยบุคคลชั้นโสดาบันแล้ว พระองค์เต็มเปี่ยมด้วยศรัทธาในพระพุทธศาสนา เมื่อได้สดับดังนั้นแล้ว ทรงทราบว่าหญิงนี้เป็นหญิงไม่ดี ไม่มีศรัทธา จึงทำทีเป็นกริ้วตรัสว่า ดีแล้วล่ะที่เธอทิ้งเขามา เดี๋ยวเราจะจัดการกับนายสุมนมาลาการ เมื่อนายสุมนมาลาการมาเข้าเฝ้าแล้ว พระเจ้าพิมพิสารตรัสยกย่องสรรเสริญนายสุมนมาลาการว่า เป็นมหาบุรุษ แล้วพระราชทานสิ่งของ8ชนิด คือช้าง ม้า ทาส ทาสี เครื่องประดับ นารี อย่างละ8 ทรัพย์อีก 8,000 กหาปณะ และบ้านสวยอีก8ตำบล นับแต่นั้นมา นายมาลาการก็อยู่อย่างร่มเย็น ปราศจากทุกข์ใดทั้งปวง ด้วยอานิสงส์ของการนำดอกมะลิบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแทนการตักบาตร จากอานิสงส์ดังกล่าวแต่ครั้งพุทธกาล ชาวพุทธทั่วไปจึงถือเป็นประเพณีตักบาตรดอกไม้ เป็นประจำทุกปี ตลอดจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ บุคคลทำกรรมใดแล้วไม่เดือดร้อนในภายหลัง เป็นผู้เอิบอิ่ม มีความสุข นั่นแหละเรียกว่ากรรมดี